ที่บ้านเนมอ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทั้ง หนึ่งพัน คนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ
มากันน้องเหลือเกลือเขา เอาล่ะ
ดูนะครับโต๊ะสนุกเกอร์ โรงงานจอห์นสัน
ตัวหนูเสียครับ
นี่ครับคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้มานี่
งาทำไม
นี่ครับไอ้แดงครับ ไอ้แดงขาว <laughs> มาดูนะครับเมื่อกี้ชนะไป
ได้แดง
หนึ่งศูนย์ หนึ่งเซตแล้วนะครับ
เฮ้ย เส้นหัวใครที่มาข้อที่ข้อ
เชื่อมเน็ตไหม
อ๋อ
ไม่มีแป้ง จวงใจ
เปิดตัวจอใหญ่เห็นเนาะ ขอเข้าขอเข้า
เมื่อกี้ชนะไปหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มเซตที่สอง สวัสดีเพื่อนๆ หนึ่งพัน คนที่กำลังรับชมนะครับ ดูนะครับโต๊ะสนุกเกอร์ผ่อนคลายเครียดกันนะครับ นี่ครับน้องใหม่ไอ้หนุ่มวาวีมาจากวาวีนะครับคนนี้ ยังโสดอยู่นะ <laughs> อันเก็บเสียหมดเลย เรียบร้อยครับ ได้ลูกสีลูกเกลี้ยง เป็นอะไร เป่าไหมคนเนี้ย ไม่เห็นเหรอ ดิ้งดอง
โอ้เกือบลงเกือบลง
ใส่ลูกมั่ว
เฮ้ย
โปลิจาเทียจู Daꞈ ve mehˍ สนุกเกอร์
Maksudnya kita tenang lah.
โอ้ยเอาขึ้นมาเลยไม่โดน
Lima
โอ้ย
เยอะแน่
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอ้ยตกเยอะเลยมา
ว่าแปดเสียตีละ
อ่ะพี่แง่ไลฟ์สด
เรียบร้อย
อันนี้ได้รูปสี อันนี้ได้รูปลาย
โอ้โห
สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งพันท่านนะครับ
หนึ่งพันเลยนะ
โอ้มาแล้วซ้อมไว้ก่อนอนาคตเป็นคนดัง น่าจะพอเลยเหรอ
แปดสี
โอ้ใกล้ไม่เข้า บริจาคที่อายุได้ไหมสนุก Thank you. โอ้พระเจ้า ให้เธออย่าท้อใจในวันนี้จะโหดร้าย
เนี่ย มันสปอยนะ นั่นนะ
คำว่ารักมันกัดกินใจ โอ้
โอ้โหโลเรียบมามามา
โอ้โดนอยู่
ทำได้ยังไง วิ่งเต็มสนามเลย ไม่ดูได้ยังไงไปทะลุตีน
ตีออกมาก่อน สองสี่หก งาพวลิจะที่เขาเสือสิแม่งาวิอมเสียนี่จุย
นี่ครับ
กำลังใจที่รอ ว่าเพียงไป วันเวลา ใจ อู้ อู้ เอาลง ไอ้เขาลงต้องเอาขึ้นนะครับหนึ่งลูก เปล่า มันกับกินใจ ฮัลโหล จะโหดร้าย คำว่ารักมันกัดกินใจ ได้ เอา
เอาแล้ว
กับจอนี่ยิงยาก อ้าว สวัสดีท่านผู้ชม หนึ่งพัน คนนะครับ ตอนนี้พี่จะทีฟาว
เดี๋ยวไม่เข้าอีก อยากเข้า
ไกลเกินมั้ยลูกพี่ ไกลไหม ต้องถ่ายใกล้ๆไหม ต้องมาถ่ายแบบเนี้ย
เหี้ยเลย
ต้องมาถ่ายใกล้ๆแบบนี้
อายา อายาเข้าเขา
<laughs>
เข้าจากเขา
ที่เราอยากให้เข้าได้ไม่เข้านะ
เดี๋ยวมันจะ ตกไปแตกไม่ซื้อไหมล่ะ ตัวเย็บบ่รู้
ฮะ เป็นป๋าจกคุยอะ <laughs> ไม่มี เอฟ ซี เลยว่ะ ฟังเพลงได้พี่รีโมทอยู่นี่
ไม่ครับ
นู่น คอยดูนะพี่ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะครับ เกมกำลังสูสี
อายา อายาอายา อายา น้อยเสียนะ